อยากโชคดีให้ทำแบบนี้ฟังจบเข้าใจเลยครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือถ้าท่านชอบใจคลิปนี้ผมฝากทุกท่านไปสมัครเป็นสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือนะครับถ้าคุณติดตามอาจารย์คุณจะรู้ว่าอาจารย์เล่าไว้ในหลายคลิปมากนะครับบอกว่าเป็นคนที่ผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาแล้วหลายหนนะครับเป็นคนทำคุณไม่ทำคุณคนไม่ขึ้นชีวิตนี้เหน็ดเหนื่อยต่อสู้วาสนาที่จะต้องบักบั่น เพราะฉะนั้นการที่จะมีโชคลาภสำหรับดวงชะตาของคุณนั้นเป็นคนที่มีโชคค่อนข้างยาก แต่วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำครับวิธีการทำให้มีความโชคดีทำให้มีโชคลาภเข้ามาสู่ตัว ในหลายๆครั้งครับอาจารย์ได้แนะนำว่าให้ทำบุญกับเด็กนะครับอันนี้ก็ยังแนะนำเพราะว่าเด็กในวิชาโหราศาสตร์เรียกว่าปุตตะปุตตะก็คือการเสี่ยงโชคหรือว่าเด็กเมื่อเราทำบุญกับเด็กบ่อยๆความโชคดีก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวเรา อันที่สองครับ